กับนัดที่นักเตะปีศาจแดงต้องแก้ตัวเพื่อกู้ศรัทธาแฟนบอล ชาวปีศาจแดงต้องการเห็นอะไรจากนักเตะของพวกเขาและที่สำคัญต้องการเห็นอะไรจากโอเล่กุนนาร์โซชา และเกิดอะไรขึ้นกับเจดอนซานโชเป็นพิเศษที่แคริงตันหรือเปล่าวันนี้เราพูดคุยกันครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดยสิงห์มอต้าปูนสดที่แข็งแรงกว่าท่านใดสนใจแต่งห้องปูนเปลือยสไตล์ fan-made ของปีศาจแดงติดต่อได้ที่ @สิงห์มอต้า จัด 2 แมตช์ช่วงปลายปีดวลเบอร์ลี่กับวูฟในบ้านเคาท์ดาวน์และฉลองปีใหม่ที่เกาะอังกฤษสนใจแอดไลน์ @realfan789 สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดครับจัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ประเด็นเดียวและนี่คือ EP ที่ 20 แล้วนะครับเราเดินทางมาถึง EP ที่ 20 <laughs> ไม่ใช่สกอร์จากนัดที่แล้วนะครับแต่เป็น EP ที่ 20 นะครับนะก็เข้ามาอีกหนึ่งขั้นละกับผีจับยัดนะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา ก็จะต้องลงสนามต่อไปนะครับในเกมนัดถัดไปกับวัตฟอร์ดโอเคละผู้จัดการทีมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับนักเตะก็มาซ้อมกันตั้งแต่ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วแต่ว่า คลิปนี้เราจะมาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น คาดว่า มันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นที่สนามแคริงตันสนามซ้อมของเราแล้วนักเตะทีมของเราจะซ้อมอะไรกันบ้างนะครับจะมีการแบบพูดคุยอะไรกันบ้างและอะไรที่แฟนบอลเนี่ยอยากที่จะเห็นที่สุดในสนามในเกมวันเสาร์นี้กับวัตฟอร์ดเพราะว่าตอนนี้ทุกคนต้องการอะไรที่มันแก้ตัวครับไม่ใช่แก้ตัวด้วยผลการแข่งขันนะ คือทั้งโค้ชทั้งนักเตะทั้งโซชาทั้งนักเตะเนี่ยคุณต้องแก้ตัวด้วย ฟอร์มการเล่นวิธีการเล่นที่แฟนบอลเรียกว่าทรงบอลนั่นแหละนะฮะจัดเต็มครับวันนี้มาคุยกันว่าเราอยากจะเห็นอะไรกันในเกมเจอกับวัตฟอร์ดและเราจะต้องซ้อมอะไรกันบ้างที่แคริงตันครับอย่างแรกนะครับผมอยากเห็นวิธีการเล่นแบบฤดูกาลที่แล้วอะที่แบบแรชฟอร์ดซานโชปุ้งปั้งปุ้งปั้งคือเล่นตัวบนชิ่งบอลให้มันเร็วพาบอลขึ้นมาอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยเนี่ยที่แฟนบอลบ่นกันว่าแบบบอลไม่มีทรงเนี่ยอย่างน้อยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันยังมีการต่อบอลข้างหน้ามีการรับแล้วโต้เร็วนะครับทำชิ่งคือมันอย่างน้อยมันยังได้เห็นบอลที่เร้าใจขึ้นบ้าง นะครับใน ซีซั่นที่แล้วแต่ว่าฤดูกาลนี้มันไม่เกิดขึ้นโอเคละอาจจะเพราะว่ามีโรนัลโดเข้ามาเราเลยต้องปรับจูนแต่ว่าสิ่งที่เราจะบอกคือว่าเนี่ยครับมันผ่านมาสักระยะแล้วนะมันก็2เดือนเศษละมันถึงเวลาที่คุณจะต้องผสมคนคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเข้ากับเพื่อนๆได้แล้วครับ คุณใช้เวลาในการปรับจูนโรนัลโดมานานพอแล้วหรือบางเกมที่คุณต้องการที่จะแบบทำให้มันลงตัวจริงๆอ่ะลอง drop พี่โดบ้างก็ได้นะครับแต่เน้นระบบไว้ก่อนคือคุณไม่จำเป็นที่ต้องใส่พี่โดลงทุกเกมครับเอาผลการแข่งขันเอาวิธีการเล่นก่อน ฉะนั้นถ้าคุณคิดว่ากรีนวูดซานโชแรชฟอร์ด มันจะทำให้เกมรุกของเราเนี่ยไปได้ระยะยาวเฮ้ยคุณจับ3คนนี้เล่นเข้าด้วยกัน เพราะพี่โดเนี่ยเขา36แล้วผมเข้าใจนะสำหรับแฟนบอลที่บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาพี่โดลงมันก็จะเป็นการถกเถียงอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าผมว่าสุดท้ายนะ ให้เลือกระหว่างการเห็นพี่โดเล่นทุกเกมกับวิธีการเล่นที่ดี นะครับผมว่าบางเกมอ่ะพักพี่โดบ้าง ถ้าคุณมั่นใจนะว่าไอตัวข้างบนเนี่ย เล่นแล้วเนี่ยมันจะ work นะครับหรือถ้าสมมุติว่าต้องการให้พี่โดลงทุกเกมนะอันนี้ก็ choice ที่2เผื่อแฟนบอลบางกลุ่มต้องการให้พี่โดเล่นทุกนัด มันก็อยู่ที่ทีมโค้ชครับคุณก็ต้องหาวิธีที่จะทำยังไงให้โรนัลโดเนี่ยเข้ากับแผนการเล่นให้ได้นะครับคุณอาจจะต้องรู้ว่าพี่โดเนี่ยเขาขยับมาเล่นด้านซ้ายบ่อยคุณก็หา ตัวด้านซ้ายอย่างแรชฟอร์ดเนี่ยขยับมาอยู่ตรงกลางบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างคือฝึกซ้อมในการสลับตำแหน่งให้มันเข้าที่นะครับนี่คือเรื่องแรกแต่ว่าสิ่งที่แฟนบอลยูไนเต็ดอยากเห็นน่ะ คืออย่างน้อยนะ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันยังมีวิธีการเล่นในบางเกมที่มันดีกว่าไอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับเจดอนซานโช ไม่ติดทีมชาตินะฮะ นี่คือจุดที่ น่าเสียดายมากๆสำหรับนักเตะทั้งสองคนแล้วก็เป็นจุดที่แฟนบอลก็จะต้องวิจารณ์โอเลกุน่าโซชาเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นนักเตะ2คนนี้ทำอะไรผิดอยู่ดีๆทำไม ถึงไม่ส่งเขาลงจนเขาหลุดทีมชาติ นะครับอ่ะแต่โอเคละ อย่างน้อยนี่มันก็เป็น อย่างน้อยเป็นช่วงพักครับนักเตะก็ได้มาอยู่ในสนามซ้อมได้ โฟกัสที่ตัวเองแต่เพียงแต่ว่า ทุกท่านคิดเหมือนผมไหมครับว่าท้ายที่สุดเนี่ย มันควรจะถึงโอกาสของ2คนนี้ได้แล้ว นะครับเริ่มที่ดอนนี่ฟานเดอเบก ซ้อมเต็มที่อยู่แล้วครับฟานเดอเบกต้องการลงสนามมากๆตามข่าวจากฟริโซโรมาโน่เนี่ยโรมาโน่ก็บอกว่า โอเคแหละไอ้เรื่องย้ายไปทีมโน้นทีมนี้มันยังไม่เกิดขึ้นแต่ตัวนักเตะเนี่ยพอไม่ได้ลงเล่นเนี่ย เขาก็ต้องการย้ายทีมนะครับ ทีนี้เนี่ยสถานการณ์ของทีมตอนนี้แม็กโทมิเน่นะครับไปป่วย นะครับในช่วงที่อยู่ที่ทีมชาติสกอตแลนด์ ไม่ได้เล่นทั้ง2เกมนะฮะส่วนปอบ็อกบาเจ็บไป3เดือน ยังไงเกมเจอวัตฟอร์ดเนี่ยฟานเดอเบกยังไงก็ต้องได้ลงครับมันเหลือตัวเลือกอะไรอ่ะมันเหลือมาติชใช่ไหม แล้วก็มันก็ไม่เหลือใครแล้วอ่ะนะครับฉะนั้นเนี่ย มันควรจะเป็นโอกาสของฟานเดอเบกครับถ้าฟานเดอเบกไม่ลงสนามนะมันจะมีแผ่นป้ายใน วงการมวยปล้ำนะครับที่เขาจะเขียนมาว่าถ้าไม่จุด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  if you not จุดจุด we riot ก็คือ ก่อจลาจล <laughs> ฉะนั้นไม่แน่นะครับแมนยูอาจจะก่อจลาจลก็ได้นะครับ ในสถานการณ์ที่ถ้าฟานเดอเบกเป็นตัวสำรองอีกนะฮะ สมมติแม็กโทมิเน่ไม่ลงอย่างเงี้ยเป็นเฟร็ดมาติชโอ้โหฟานเดอเบกล่ะถูกไหมเขาทำอะไรผิดนะฮะส่วนอีกคนครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือจอร์ดอนซานโชถ้าใครไปดูคลิปซ้อมนะครับ session ล่าสุดที่สโมสรปล่อยออกมา ก่อนเกมเจอวัตฟอร์ดคุณจะเห็นว่าเจดอนซานโชเป็นพระเอกเลย ในการซ้อมนะครับ ในการตีกรอบสนามให้แคบลงนะครับในการเน้นการโจมตีการเล่นในพื้นที่แคบๆเนี่ยเจดอนซานโชซ้อมตรงนี้เยอะมากผมสงสัยครับแล้วมันก็ควรจะเป็นโอกาสของซานโชสักทีมีอย่างที่ไหนซื้อมา73ล้านปอนด์ฮะ ผ่านมาจะ3เดือนไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์เลยครับฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่โซชาจะฟังแฟนบอลบ้างแล้วพยายามจะเปลี่ยนใช้งานดอนนี่ฟานเดอเบกกับเจดอนซานโชบ้างมันก็เป็นอะไรที่โอเคครับไปดูปัญหาต่อไปนะครับก็คือปัญหาเกมรับนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บคลีนชีทได้น้อยมากๆนะครับเอาเป็นว่าในซีซั่นนี้เนี่ยยูไนเต็ดเก็บคลีนชีทเนี่ยนับแมตช์ได้เลย ถ้าจำไม่ผิดจะมีเกมเจอวูฟครับแล้วก็เกมที่เจอกับสเปอร์นี่แหละที่เก็บคลีนชีทได้ มันดูไม่ค่อย make sense มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับการที่ วารานก็ซื้อมาแล้ว นะครับโอเคเข้าใจว่าเจ็บแต่ว่ายังไงก็ตามมันไม่ควรจะเละเทะถึงขนาดว่า เก็บคลีนชีทแทบจะไม่ได้เลยทีนี้มันก็มีนักวิเคราะห์สถิติครับพูดถึงเรื่องของแฮร์รี่แม็กควายขึ้นมาว่าณตอนนี้แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยฟอร์มตกแต่ไอจุดที่ฟอร์มตกจริงๆของแม็กควายเนี่ยมันมาจากการที่เขาเนี่ยคิดช้าทำช้าเกินไปนะครับสถิติในการอ่านเกมตัดเกมของแม็กควายปกติมันจะดีกว่านี้แต่เขาทำได้น้อยลงเยอะมากคือค่าเฉลี่ยในการตัดบอลอ่านบอลต่อเกมซึ่งต้องอาศัยการคิดเร็วทำเร็วเนี่ยประมาณจาก 3.5 เหลือแค่ 1.0 คือมันน้อยเกินไปครับทีเนี้ยสิ่งที่แม็กควายจะต้องทำเพราะว่าเขาเป็นกัปตันทีมเขาต้องเป็นผู้นำในแผนเกมรับเขาต้องคิดเร็วทำเร็วเขาก็จะต้องสั่งลูกทีมได้ทีเนี้ยพอมันสั่งลูกทีมไม่ได้อะจังหวะการ cross บอลจังหวะการประกบตัว set piece คือแม็กควาย ช้าไอ้ช้าเนี่ยไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวนะสมองช้าจนทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับคือเราเข้าใจว่าแม็กควายก็ คือด้วยเนื้อแท้นะไม่นับฟอร์มคือเขาไม่ใช่นักเตะที่แย่ขนาดนั้น แต่ณตอนนี้ต้องยอมรับว่าความมั่นใจของแม็กควายเนี่ยมันลดน้อยลงไปจริงๆครับมันก็เป็นหน้าที่ของทีมโค้ชที่ต้อง ยกระดับกัปตันทีมขึ้นมานะครับทำยังไงให้แม็กควาย กลับมาเป็นผู้นำทีมโอเคมีแฟนบอลบางกลุ่มบอกเฮ้ยโรนัลโดควรได้เป็นกัปตันแทนแม็กควายแล้วนะแต่ว่ามันก็คงยังไม่เกิดขึ้นหรอกนะครับสิ่งที่ สโมสรน่าจะทำโซชาแมคเคนนาคาริกน่าจะทำก็คือพยายามกระตุ้นให้แม็กควายกลับมามีสติกลับมาเป็นผู้นำทีมให้ได้นะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยก็เป็นจุดที่ผมว่าต้องเน้นเลย เกมเนี้ยเจอวัตฟอร์ดไม่ใช่งานยากอะไรไม่ควรจะเสียประตูครับอีกหนึ่งคนที่ผมไม่รู้ว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับนั่นคือเมสันกรีนวูดนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าซ้อมกันมายังไงนะครับในสนามซ้อมซึ่งผมพูดมาแล้วหลายเกมครับหลายเกมมากๆก่อนหน้านี้ว่า เมสันกรีนวูด ทำอย่างอื่นน้อยมากนอกจากล็อกตัดเข้าในแล้วก็ยิงล็อกตัดเข้าในแล้วก็ยิง คือบางช็อตเนี่ย เห็นเพื่อนไม่จ่ายนะครับบางช็อตเนี่ยมองเพื่อนก่อนได้ไม่ให้ล็อกตัดเข้าในยิงนะครับได้บอลปุ๊บล็อกตัดเข้าในยิงอย่างเดียว นะครับนี่คือจุดที่กรีนวูดต้องไปปรับปรุงซึ่งถามว่า ใครควรจะปรับ ในจุดนี้นะครับก็เป็นทีมโค้ชนะครับเป็นโอเลกุน่าโซชาเองโซชาเคยพูดทุกครั้งครับว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยเป็นนักเตะที่ยิงคมแต่ว่าสิ่งที่ควรจะ ต้องผลักดันเมสันขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นมิติอื่นๆครับการเล่นเป็นทีมคือถ้าเมสันมีตรงนี้ครับถ้าเขาเล่นเป็นทีมได้นิ่งขึ้นเนียบขึ้นนะเมสันจะพัฒนาตัวเองได้ดีอีกเยอะมากๆอย่างน้อยๆนะฟังเอาไว้ครับคนข้างๆเขาเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับฟังพี่โดเอาไว้ครับว่าพี่โดบอกว่าจังหวะไหนควรจ่ายจังหวะไหนควรให้จังหวะไหนควรยิงพี่โดอยู่กับเกมฟุตบอลมาเนี่ยนะครับแทบจะทั้งชีวิต20กว่าปีเขารู้การเล่นเป็นทีมอย่างดีเขารู้มาตลอดว่า คาร์ลอส เครอชนะครับอดีตมือขวาของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยสอนเขามายังไงเรื่องการเล่นทีมเวิร์กฉะนั้นนะครับสิ่งนี้ต้องปรับให้ได้ถ้าโซชาจะยังส่งกรีนวูดลงนะ คือต้องให้กรีนวูดเล่นเป็นทีมครับอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ สิ่งที่แฟนบอลต้องการจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันคือเรื่องของ ระบบการเล่นและความเสถียรในการเล่นนะเนี่ยผมหมายถึงว่า สมมติเกมเกมนึงเนี่ย ยูไนเต็ดเป็นทีมใหญ่ครับเข้าใจว่าทุกอย่างมันอาจจะยังไม่ลงตัวแต่มันจะ เป็นไปได้เหรอที่ทั้งซีซั่นผ่านมาขนาดนี้ มันยังไม่มีเกมที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า complete dominance หรือว่าเกมที่แบบเราจะเอาชนะคู่แข่งเด็ดขาดตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้าย มันจะไม่มีเกมแบบนั้นเลยเหรอครับนี่คือสิ่งที่แฟนบอลต้องการแล้วการเจอกับวัตฟอร์ด ที่แพ้ลิเวอร์พูลขาดลอยขนาดนั้นนี่คือทีมที่โอเคแม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชเป็นคลาดิโอ รานิเอรี่ก็ตามแต่วัตฟอร์ดก็ไม่ได้มีทีมที่ดีเลยครับ คือเราไม่ได้ไปดูถูกวัตฟอร์ดนะ แต่ต้องยอมรับว่าวัตฟอร์ดเนี่ยก็ยังไม่ลงตัวในเวลานี้ครับฉะนั้นเนี่ย แฟนบอลคาดหวังจากเกมนี้ไว้เยอะครับคือแฟนบอลคาดหวังมากกว่าแค่ชนะแล้วก็มีลูกอภินิหารคริสเตียโนโรนัลโดยิงสวยๆโหม่งได้นะครับหรือว่ายิงประตูแบบ เหนือคนเหนือมนุษย์ยิงลูกพิเศษอะไรอย่างเงี้ย แฟนบอลต้องการระบบการเล่นแฟนบอลต้องการเห็นฟานเดอเบกนะครับทำชิ่งเข้าไปยิงแฟนบอลต้องการเห็นซานโชทำแอสซิสต์ทำประตูได้ แฟนบอลต้องการเห็นแรชฟอร์ดนะครับรับบอลจากบรูโน่ทำชิ่งต่อ คือต้องการเห็นระบบการเล่นการเซตเกมการวิวาบนะครับจ่ายบอลตั้งแต่แดนหลังขึ้นมาแดนกลางขึ้นมาแดนหน้านี่คือสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นที่สุดในเกมเจอวัตฟอร์ด นะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับ ถ้าทุกอย่างมันดีเกมนี้ นะฮะ เอาแค่เป็นเกมนะ เราก็ต้องชมไปที่ตัวนักเตะและก็ทีมงานสตาฟโค้ชแต่ถ้าเกิดว่าเอาตรงๆนะฮะ ถ้าเกิดเอาตัวรอดไปเป็นนัดๆนะครับเสียประตูให้วัตฟอร์ด2ลูกกองหลังพลาดกันเองกองกลางตัดบอลไม่ได้นะครับแล้วก็มีพี่โดมายิงช่วยอะไรแบบนี้คือแฟนบอลก็ไม่ซื้อครับแฟนบอลต้องการซื้อ เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นสมกับเป็นทีมใหญ่ อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังในเกมเจอกับวัตฟอร์ดสิ่งที่เห็นในแคริงตันนะครับนักเตะทุกคนก็กำลังมุ่งมั่นตั้งใจโดยเฉพาะอย่างที่ผมใบ้ไปเจดอนซานโชครับอาจจะเป็น key สำคัญ เพราะว่าสโมสรปล่อยภาพตรงนี้มาเนี่ยเจดอนซานโช คอยนะครับดึงบอลล็อกบอลคือเป็นคนที่ อยู่กับบอลเยอะที่สุด เป็นตัวแม่เหล็กที่คอยอยู่ติดกับบอลแล้วก็ทำชิ่งจ่ายบอลกับเพื่อนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแคริงตันที่กล้องจับมาแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าโอเลกุนาโซชาและทีมโค้ชเนี่ยหายไป2สัปดาห์นะครับท่ามกลางความกดดันหนักหน่วงเนี่ยเขาจะมีวิธีมีอะไรที่จะมาโชว์แฟนบอลบ้างนะครับเพราะว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ที่ ไม่เชื่อมือโอเลกุน่าโซชาแล้วเขาจะทำยังไงนะครับโอเคแหละได้อยู่ในตำแหน่งต่อแต่มันก็ไม่แน่เพราะผู้สื่อข่าวทุกคนนะครับก็บอกว่าถ้าแพ้วัตฟอร์ดเนี่ยไอ้กระแสที่ คือแฟนบอลอาจจะปลดในใจไปนานแล้วสำหรับแฟนบอลส่วนใหญ่แฟนบอลบางกลุ่ม แต่สำหรับบอร์ดเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันว่าถ้าแพ้วัตฟอร์ดอีกนะครับบอร์ดที่ว่า support ก็อาจจะไม่แน่แล้วก็ได้ฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกม ชี้ชะตาของโอเลกุน่าโซชา รอไปติดตามกันนะครับเกมระหว่างยูไนเต็ดที่จะเจอกับวัตฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลยุโรปนะครับในรายของฟุตบอลสโมสรเนี่ยกลับมาลงเตะอีกครั้งแล้วก็มารอดูนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้หรือเปล่าทั้งหมดคือผีจับยัดครับ EP ที่ 20 แล้วนะครับพบกันใหม่ใน EP 21 ครับกับผีจับยัดจัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับยูไนเต็ดเพียงแค่ประเด็นเดียวครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณสิงห์มอร์ต้าปูนสดที่แข็งแรงกว่า และ Real Fan Travel and Sports